สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่มุมของการแกะกล่องอีกครั้งนะครับ เพราะวันนี้นะฮะก็มีกล่อง ที่เราคุ้นเคยกันนะฮะมาส่งอีกแล้วนะครับ มาส่งทั้งหมดก็1กล่องใหญ่เลยทีเดียวเชียวนะฮะทั้งหมดมี36อันนะผมก็เอาลง EMP Shop ไปเรียบร้อยแล้วล่ะครับแต่ว่า ผมเอาลงไปแค่34อันนะฮะเพราะว่าความต้องการของตัวเองเนี่ยผมต้องเปิดก่อน2กล่องผมยังได้ไม่ครบนะครับเท่าที่เห็นเนี่ยผมเพิ่งได้แค่6ตัวเท่านั้นเองก็คือม้าวัวสตีฟเกาะทอง วิลเลจ ซอมบี้ villager ซอมบี้นะครับแล้วก็ skeleton นั่นเองนะครับผมก็ยังขาดอีกเยอะเลยนะเท่าที่ดูกันตรงนี้นะฮะผมก็ยังขาดทั้ง snowman นะครับผมแมวนะ cat นะครับแล้วก็ไก่ทุยไปแล้วสมองแกะครับแกะแดงอุ้ยอันนี้อยากได้มากเลยนะครับแล้วก็ villager golem อันนี้ก็อยากได้เหมือนกัน creeper แล้วก็ Enderman นะฮะอยากได้ villager กับแกะแดงสุดแล้วแหละตัวอื่นเฉยๆนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะมาเปิดสัก2กล่องแล้วกันเพราะผมก็รู้ว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยก็ยังอยากเปิดยังอยากล่าให้ครบกันอยู่นะฮะถ้าเกิดใครครบแล้วเนี่ยจริงๆมาโพสต์ ในหน้าเฟซผมก็ได้นะมาอวดกันได้นะฮะชิวๆนะครับผมขอเปิดกล่องนี้ก่อนเลยแล้วกันนะฮะ กล่องแรกนะครับผมไม่รู้จะได้อะไรเหมือนกันเว้ยเดี๋ยวแกะพลาสติกกล่องก่อนนะ ชึบ โอ้โหแกะยากเว้ย เอาวะเอาวะ ใจจริงนี่อยากเปิดสัก3กล่องนะปืดขาด เสียใจมากเลยนะไม่เคยเปิดกล่องขาดนี้มาก่อนเลยนะ เดี๋ยวเฮ้ยชึบ เฮ้ยคำดูแล้วนะฮะ หัวอยู่ตรงนี้ตัวโตนะครับ ตรงนี้นูนๆนะฮะ เฮ้ย ตัวอะไรวะ มาแกะกันนะครับ อุ้ยหัวดำงี้ไม่ต้องเดาเลยฮะ Enderman ครับผม Enderman นะครับอ้าวทำไมตรงนี้มันอ๋อมีหลุดออกมานิดนึงนะครับรู้สึกว่าเขาจะเจียมาไม่ดีนะตัวนี้เช็บไม่เป็นไรนะฮะดึงออกก็จบนะครับ ปึ๊บไหนกดโฟกัสชัดๆนะฮะไม่รู้โฟกัสได้ไหม ได้แล้วนะครับนี่ฮะ ก็โอเคนะถ้าเกิดไม่นับที่พลาดตรงนี้มาหน่อยนึงนะครับ ก็ยังดูดีนะมีชาติตระกูลอยู่ตรงนี้มันไม่ได้พลาดนะมันเป็น texture ของมันนะครับ นี่ตรงเนี้ย นะฮะเป็น texture ของมันนะฮะมีทุกฝั่งนะครับมีตรงนี้แหละที่เขาพลาดมาหน่อยนึงแต่ไม่เป็นไรนะผมไม่ซีเรียสนะฮะเพราะเป็นแค่ Enderman นะฮะยังไม่ใช่ตัวที่อยากได้สักทีเดียวนะครับแต่ผมชอบตัวที่มันถือบล็อกหญ้ามาด้วยเห็นไหมสวยงามมากนะครับโอเคไปยืนตรงนั้นนะฮะไปยืนกับเพื่อนเพื่อนๆนะครับปึ๊บโอเค กลับมานะฮะเอากล่องนึงกล่องนี้แล้วกันนะครับ โอ้ยขอแกะแดงเถอะอยากได้แกะมากเลยว่ะเมื่อไหร่จะได้แกะนี่ได้แต่แกะกล่องเนี่ยยังไม่เคยได้แกะแดงแกะอะไรกับเขาเลย แต่ไอตัวนั้นอะผมได้มาเต็มเลยนะแกะเห็นไหมเป็นหมู่คณะเลยยืนยิ้มอยู่นะครับ โอเค มาแล้วมาแกะละ แกะตรงนี้ก่อนชึบ ซูมออกซูมออกนี่ เฮ้ย ตัวนี้เนี่ยดูจากสภาพแล้วเนี่ยหัวอยู่นี่ ยืนสี่ขาแน่นอน เอาเว้ย ยืนสี่ขาแน่นอน ถ้าไม่ได้แกะเนี่ยผมซ้ำแล้วนะยกเว้นจะได้แมวแต่หางไม่ยาวอ่ะ หางไม่ยาวไม่น่าจะใช่แมวครับหางนี่บล็อกเลย ไม่วัวก็แกะละวะ ไม่น่าใช่ม้านะครับ มาดูกัน ฮึบแกะครับโอ้ยได้แกะแล้วนะฮะ แกะแดงนะฮะหน้าตาฟุ้งฟิงมุงมิงแต่ทำไมหน้ากับขามันคนละสีกันวะ อ๋อได้แล้วครับแกะแดงนะครับเรามาเทียบแกะแดงกับวัวกันเนี่ยฮะ โอ้วัวจะดูตัวใหญ่กว่านะครับ จากการเทียบขนาดแล้วเนี่ย วัวเนี่ยคิดว่า ตูดก็ใหญ่กว่านะครับ แต่ตัวมันเล็กกว่านี่อ๋อขนแกะมันมีขนนะฮะได้สักทีนะครับแกะนะฮะแหม อยากได้มานานนะครับในที่สุดก็ได้นะครับโอเคครับวันนี้ผมก็แกะ2กล่องนะในทั้ง Enderman กับได้ทั้งแกะนะครับ ก็ถือว่าใกล้ครบแล้วผมยังขาดอีกทั้งหมด1 2 3 3ตัวมั้งใช่ไหม ไม่รู้ตกเลข กี่ตัวก็ตามแต่นะฮะก็เรียบร้อยแล้วนะครับ อยากจะขอนิดนึงนะครับเพื่อนๆทุกคนนะฮะผมเห็นคนที่ซื้อไปแล้วก็ไปแกะนะครับแล้วทำคลิปมาให้ผมดูนะถ้าเกิดใครแกะแล้วทำคลิปมาให้ดูเนี่ยก็ช่วยโพสต์ไว้ในคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะฮะจะได้แบ่งๆกันดูนะครับสำหรับวันนี้ครับผมขอลาไปก่อนนะฮะกับความดีใจนะที่ได้แกะกับเขาสักทีด้วยครับไปแล้วครับบ๊ายบาย